ช่วงนี้ฝนตกบ่อยมากครับ เปลี่ยน ที่ปัดน้ำฝน ตรงนี้นางรองบ่ อยู่เส้นทางนางรองครับ อันนี้ราคาเท่าไหร่
อันนั้นสองแปดครับยางสี
สองแปดอันนี้ล่ะ อันนี้หนึ่งร้อย
สาม
สามร้อย
คู่หนึ่งนะไม่ใช่เซ็นเดียวครับ
คู่ คู่คู่ละสามร้อย แซมเท่าไหร่
สามร้อย
สามร้อยบาทอย่างดีบ่ หนึ่งร้อยไม่มีบ่
มีครับจะใส่ไม่ได้หรอกครับการเนี่ย นี่ครับหนึ่งร้อยมันต้องใส่ก้านนี้ไม่ได้ครับ
ไหนดูสิหนึ่งร้อย
ธรรมดาบ่
นี่ครับ
เอาก้าน
มันต้องเงี้ยมันต้องมีเล็ก
อ๋อ <laughs> หนึ่งร้อย
มันต้องมีเล็กอย่างนี้ครับ
อ่านี่หนึ่งร้อย
ของพ่อเป็นจังซี่เหรอมั้งแม่นบ่
แมน นี่หนึ่งร้อย
การของเราเนี่ยตัวเนี้ยใส่ไม่ได้ เพราะมันมีเล็กเกินไป
นี่สามร้อย ใช้เวลาประมาณไม่ถึงสิบนาทีครับ
เอานานๆก็ได้ครับ
เอานานๆก็ได้ป่ะ
ถ้าไม่รีบ
อ้าว ต้องให้มันได้ เร็วรวดเร็วทันใจ ปัดไม่อยู่ปัดไม่ได้ ทำไมเขาชอบเปลี่ยนข้างๆทาง ต้องถาม คนเปลี่ยน ทำไมเขาชอบเปลี่ยนข้างทางทำไมเขาไม่เปลี่ยนตาม ตามศูนย์ตามอะไร
แพงเลยครับ
อันนี้
แพงบ่ครับ
แพงแล้วก็
เพลงกว่ากันบ่
แพงแล้วก็ไปนั่งกินกาแฟรอดิครับ
บ่
ต่อเขาก็ไม่ได้ดิ
บ่
อันนี้
อันนี้อันนี้ต่อได้ไหมนี่
อันนี้วาง อันนี้วางอันนี้ไม่ได้ครับการนี่
<laughs> นึกว่าจะต่อได้
ถ้าริมน้ำนี่คือวางเขาเข้าใส่เลยครับปั๊บปั๊บแป๊บปั๊บแป๊บแล้ว
อันนี้แป๊บเดียว
แต่ศูนย์นี่ไม่ได้เปลี่ยนนี่นะครับ
บ่
เขาจะยกก้านเลยครับ
อ๋อยกก้านเนาะ
ยกก้านมาใส่เลยครับ
อ๋อ
ถ้าไปศูนย์ตัวตัวนี้มันอยู่หกร้อยใช่ไหมถ้าไปศูนย์ก็อยู่ประมาณเก้าร้อย
เออ อ๋อ
เขาจะยกก้านเปลี่ยนเลยครับ
แต่ไอ้เขาเอาทิ้งเลยใช่ไหมตัวนั่นน่ะ
เขาก็ไปทิ้งครับเดี๋ยวลูกน้องเขาเอาไปใส่รถเขา
อ๋อ สรุปแล้วก็คือเราเอาเฉพาะยาง
ใช่ครับ
ยางแบบนี้ สามร้อยบาทถ้า ใส่ก็แป๊บเดียวนะ ดูใส่อะ เห็นไหม เสร็จแล้วอะ เรียบร้อย
อ้าวเรียบร้อยได้
แกเลย
สามร้อย จ่ายเลย เดี๋ยวมาดูตอนปัดนะ ว่ามันจะเกลี้ยงไหม ไหนวะ เฮ้ยอยู่ฝั่งนี้ โอ้ ติดน้ำฝนได้ดีมากเลยอะ อืม โอเค เปลี่ยนข้างทางก็อันนี้สามร้อย เรียบร้อยแล้วครับ
เป็นยังไง
โอ้เกี่ยงตับเลยอ่ะ
เกียงตามเลยปะ
เห็นไหม
โอ้ เกียงตับเลยปะโอ้
แต่ไม่มีคราบอะไรเลยอ่ะ
อืมอืมอืมดีดี โอ้ยหูสีเปลี่ยนตะโดนเราเว้ย
เห็นไหม กลับบ้าน ออกมาเปลี่ยนนะที่ปัดน้ำฝนโดยเฉพาะ
อืม ไอ้กลับสบายละบ้าน อุ้ยอุ้ย